พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งโอ้ฝนดีคักครับ ฝนบักอย่างดีเลย ตกลัดทางว่าสิไปกินข้าวเที่ยงครับ ฝนตกลัดทาง เต็มๆเลยครับ ฝนดีคักพี่น้อง ว่าสิไปกินข้าวฝนตกลัดทาง ฝนดีครับปีนี้พี่น้อง บรรยากาศก็ดี บรรยากาศน่านอนมากครับ ฝนตก ปรอยๆ อย่างแรงเลยครับ ฝนดีมาก ฝนดี ฝนดี ฝนตกปรอยๆครับ ฝนตกห่ำทาง เลยได้กินข้าวอยู่ห้องครับว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวซดร้อนร้อนฝนตกลัดทางพี่น้องเอ้ย ฝนดี ฝนดีครับ ฝนตกห่ำทาง ฝนดีครับพี่น้อง ที่ทำงานมัน บรรยากาศตอนพักเบรก กินข้าวเที่ยง ฝนตกลัดทาง เลยบ่ได้ไปซ้ำพี่น้อง ฝนดีมากเลย ถ่ายบรรยากาศฝนตกรินพี่น้องเอ้ย คิดฮอดที่นอนอยู่ห้องเลยครับ บรรยากาศดีขนาดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ